เอาเลยฮะ
ครับดูควันขึ้นเลย
เอาละแนะนำหน่อยละ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
มาเอานิ้วอันนี้ชี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่น้ำร้อน
น้ำร้อนครับ
น้ำพุร้อนครับ
น้ำพุร้อนแม่อุมลองนะครับ ทุกคน มาดูนี่ครับ อันนี้คือ ต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำพุร้อนแม่อุมลองนะครับ เหนือสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างบนนี่ก็เป็นป่านะครับ อันนี้เป็น ต้นน้ำเลยนะครับ เด็กๆเด็กๆเห็นอะไรบ้าง ต้นน้ำเป็นยังไงบ้างเด็ก
น้ำร้อน มาก
ๆ น้ำร้อนมากใช่ไหมแล้วน้ำก็
ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงตรงนู้นเลยค่ะหน้านู่นเลย
อ่าฮะ โอเคน้ำก็ไหลลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้คือต้นน้ำแล้วนะครับ ต้นน้ำของแม่อุมลองนะครับ แต่ทีนี้ ที่
มากเลยเด็กๆ
น้ำร้อนมากเลยเด็กๆ แต่ที่แปลกกว่าที่อื่นคือ น้ำนี้เป็นน้ำร้อนใช่ไหมครับ ไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับ เนี่ย
ทำไมน้ำมันร้อนมากได้ไง
เป็นน้ำร้อนนะครับเนี่ยเห็นไอ
อ่ะ
ขึ้นออกมาเลยนะครับคน
จะถึงขั้นมีคนมาแช่ทำไมพ่อถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวมาดูนี่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นน้ำร้อนเหมือนกันนะครับ เห็นไอใช่ไหมครับ ทุกคนเห็นไอ น้ำพุร้อนใช่ไหมครับ จะค่อยๆไอละลายระเหยออกมานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นต้นน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็น ต้นน้ำนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นน้ำว่าเป็นยังไงนะครับ รอบข้างก็จะเป็นป่านะครับ แล้วก็ มีเฉพาะตรงนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่นี่ที่ไหนคะ น้ำพุร้อน แม่อุมลองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำพุร้อนแม่อุมลองนะครับ นี่มีนานาแล้วก็นาวาด้วยนะครับบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนได้ไหมครับ ขอกินด้วยนะ
โอเค โอ้มีของกินด้วยนะครับ โอ้โห นี่เป็นต้นน้ำนะครับ อุณหภูมิตรงนี้อยู่ที่ เท่าไหร่คะ 76 องศาเซลเซียสนะครับ
เชีย
แล้วก็น้ำร้อนมากครับ ตอนนี้เราก็ ต้มไข่กันนะครับไข่เห็น
ต้องต้มไข่กินนะเพราะว่าเราไม่มีไมโครเวฟใดๆเลย
ไอของ ไอน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ
รู้ไหมว่าทำไมมันถึงต้องร้อน
แล้วทำไมมันถึงต้องร้อนคะ
เพราะว่ามี มีลาวาอยู่ข้างใต้ไงค่ะ
ลาวาข้างใต้ดันน้ำขึ้นมาเหนือผิวโลกใช่ไหมครับ ดูรอบๆนะครับ รอบๆก็เป็นป่าอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้เป็น ต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำ ซึ่ง เป็นต้นน้ำที่น้ำออกมานะครับ แล้วน้ำก็จะไหลลงไปนะครับ ไปอย่าง ที่ข้างล่างต่อนะครับ ลองดูนะครับว่า ไปข้างล่างยังไงบ้าง นี่ฮะ ไปตามน้ำไปนะครับ แต่วันนี้เราก็มา กางเต็นท์กันมา แคมปิ้งกินเล่นกันนะครับ นี่ฮะ ต้มไข่นะครับ ต้มไข่นี่ก็ อุณหภูมิ 70 องศานะครับ ก็ประมาณ 40 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ต้มไปได้สักพักแล้ว แล้วก็ ไข่เนี่ย ก็นับดูก็มีประมาณ 8 ฟองนะครับ 8 ฟอง 50 บาทนะครับ ก็มีบริการให้ นักท่องเที่ยวได้ต้มไข่ด้วยนะครับ นี่ก็วางทิ้งไว้ 40 นาทีนะครับ